ขอเดชะพระองค์ท่านถ้าเกิดสิ่งที่พระองค์พูดก็กับ
โถพ่อคุณพระทูโถ
นี่มานี่เอ้ย เอ้ยบอมานี่สิ มึงแต่งตัวเป็นไรนะ
เป็นพึ่ง ใครใครตะโกนต่อหัวเสือ
พึ่ง
เดี๋ยวโดนทุบพึ่ง
แต่แต่ถ้าเป็นผึ้งในฉากนี้ไม่มีบทพี่ป้อก็บินวนๆอยู่แถวๆนี้
ได้ใช่เพราะว่า
เออเออใช่ใช่เพราะเขากำลังจะจริงจังพี่ป้อก็ไปบินไปบิน
ครับเดี๋ยว
บินวนบินวน
ปกติพึ่งพึ่งเขามีลายอยู่ข้างหลังใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
ไอ้อันนี้พึ่งหลวงลายข้างหน้าด้วย
อ๋อเหล็กในเหรอ
จ้าจ้า
พี่เปิ้ลพี่ป้อบินวนไปเรื่อยๆนะ
เออ เออบินวนเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่ะแล้วแล้วนายครับคอนะครับคอหน่อยคอหน่อยจริงจังคอหน่อยคอคอ ขอเดชะพระองค์ท่าน
เดี๋ยวไปหาตอมเหล่าก่อน
ถ้าเกิดสิ่งที่พระองค์พูดเป็นความจริง แสดงว่า ผู้หญิงคนที่พระองค์พูด น้องพระองค์ท่าน
ใช่
กับดำดงคือคนคนเดียวกัน
คนคนเดียวกัน
และตอนนี้เรื่องราวเป็นยังไงบ้างพระองค์ท่าน
ข้าเนี่ยอยากจะ โอ้ยแต่ปอ
อ้าว ก็พึ่งกันไหนเขาหิวน้ำหวานเนี่ยเนี่ย
อ๋อตอมดอกไม้
ไอ้เกสรเนี่ย
อ๋องั้นตอมตามสบาย
ตอมไป
อุ้ยจักอะไรไปเฮ
เอาตอม
อะตอมตอมตอม
ข้าต้องการตัวมัสวิน
พระเจ้าค่ะ
ไปช่วยน้องข้าที่อยู่ในถ้ำ
ได้
เพราะว่า น้องข้าเนี่ยกำลังเกิดภัยอันใหญ่หลวง
พระเจ้าค่ะ
เพราะว่า ตะปอ
เมื่อกี้มึงจะไม่แค่ดอกไม้นะกินเมื่อกี้เนี้ย
อันไม่ใช่เกสรเนี่ย
อ่า
อันนี้อะไร
เกสู
โอ้โห
ไปตามมัสวินออกมา
เดี๋ยวก็กระหม่อมมา
ใครตด อุ้ย
พระองค์ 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 มึงหลับหลับแรงหลับแกล้งหลับจริงเนี่ย
อะ หลับจริงไง
พระองค์ท่าน
ฮะ
ตอนนี้พี่ของอินทิรามาพี่ค่ะ
จริงเหรอ
จริง
โอ้ย
ข้างนอก
ตูดน้อยจังตูดน้อยจัง
ละเมอ
เจ้าค่ะ
ถ้า
แล้วก็เข้าใจมีดอกไม้ตรงนี้เนาะ
หนึ่งเนี่ยทำใหม่ดิทำทำทำกินใหม่ดิ ไอ้ไอ้ข้างบนก็รู้ว่าตอนน้ำหวานข้างล่างมึงกระเด้าทำไม เดี๋ยวชาเขาก็พังหมด
อิน ข้าเป็นพี่ชายอินทิรานามพานุวัตรข้าต้องการตัวเจ้าไปพบนางณอย่างที่ถ้ำที่นางติดอยู่ในนั้น
อินทิราเป็นอะไร
นางถูกสาปให้ติดอยู่ในถ้ำหากแม้นว่าข้าไม่ได้ดอกกุหลาบสีดำพร้อมด้วยชายที่เป็นรักแท้นางจะกลายเป็นหินศิลาในวันพรุ่งนี้
เออ อ๋อ กินเกสร เป็นไง
อันนี้ไม่ใช่น้ำหวานหรอก
อะไรอ่ะ
อันนี้มันน้ำพริกกะปิ
ฮะ
ว่าอีหาเอ้ยใช้ตาเหลือไปแล้ววันนี้
บ้าไง
ถ้าสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริง งั้นน้องจะไปด้วยเติ้ลแต่พ่อ
เจ้าค่ะ
ฝากทางนี้ด้วยนะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ายี่หวาตื่นมาไม่ใช่พระองค์ท่านทำไงอ่ะ
อยากทำอะไรก็ทำเลย
จริงเหรอ
ตามสบาย
พระเจ้าค่ะก็หม่อมขอเดชะพระองค์ท่าน
ไม่เป็นไรเจ้าไม่ต้องกลัว
พระเจ้าค่ะคือ
เอาก็จักอะไรไม่ใหญ่พึ่ง
เฮ้ย
จะอยู่เฉยๆดูมันโลกของพึ่ง
เจ้าค่ะ
ฟังให้ดีนะ
จ้ะ
ครั้งนี้ จะปล่อยให้อยู่กับยี่หวา
พระเจ้าค่ะ
อยากทำอะไรก็ทำเดี๋ยวอย่าบอกให้ยี่หวาตามไปนะ
จ้ะ ได้พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อง
โอเครับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รู้เปล่า
ได้
จำไว้นะเดี๋ยวข้ามา
พระเจ้าค่ะ
ไป
เจ้ากระหม่อม เออขอเดชะกระหม่อมไม่ขออยู่กับยี่หวาขออยู่กับพี่ป้อสองคนได้ไหม
แกทะลึ่งกันเนี่ยสองคนเนี่ยเขาไลฟ์สดคนดูแยะติดเลทนะ
ไม่มันมันเดือน
ขอโทษคนดูก่อน
มันมันเดือนหกแล้วน้ำผึ้งต้องทำทำหลังแล้วครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรเอาน้ำผึ้งที่เก้ากระหม่อมสีเหลืองเหมือนกันเอาไปใช้ได้
โอเคไป
นั่นไง
ตบตูดหน่อย
โอ้ย
ไป
แม่งตบตูดตัวเองด้วย
ไปรีบไป
ใครมีลูกดอกด้วย
เชิญไม่ใช่พระองค์ท่าน
องค์พานุวัฒน์พามัสวินไปหานางสาวดำดง
ก็
เพื่อไปช่วยเหลือให้กลับคืนสู่ร่างเดิม
ตอนนี้
ทิ้งปลาย่างไว้กับแมวครับท่านผู้ชม
เหลือยี่หวาคนเดียวแล้ว และเรามันก็อยู่สองคน เอางี้เป่ายิงฉุบว่าใครได้นอนก่อน
มา
หนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบ กูได้ก่อนกูชนะ
เอา เฮ้ยนาย
อะไร
พี่อาบน้ำแล้ว
แล้ว
พี่ก่อนเถอะไป
ไม่ได้
นะ
เออกูเล็กเดี๋ยวกูก็ต้องก่อนติ
มึง มึงอะเด็กน้อย
กูตัวเล็กกูตัวเล็กกว่ากูต้องก่อน
เดี๋ยวเป็นตาสาง
เอาละ องค์หญิงพระเจ้า
โอ้ย อ้าวหมูไข่เล่าไหนเด้อไม่เห็นเอาเด้อ
หาอะไรเนี่ยคน แหม
โอ้ย
เหมือนเหมือนหมูแม่พันธุ์เลยวะ เอางี้กันองค์หญิงถ้าเกิดว่าตอนนี้ไม่มีใครแล้ว องค์หญิงต้องเป็นของกระหม่อมพะยะค่ะ สวัสดีครับผมหนุ่มกรรชัยวันนี้จะมากินเฮ้ย โอ้โหมาโหนกระแสอะไรตอนนี้ จะบ้าหรือไงปิดไปเลยทีวีมันไม่ใช่เวลาหน้าสิวหน้าขวาน
เออจะเอาคนอวดผี
ดูคนอวดผี อืมเนี่ยกำลังจะดูผีอยู่เห็นไหมเนี่ย ขอดูผีหน่อยพระเจ้าค่ะองค์หญิง มา เฮ้ย นี่นี่นี่
เริ่มรำคาญพวกมึงแล้วเด้อ มึงจะได้สักทีไหมเติ้ล
ก็นี่ไงกูเลยจะมาเปิดไม่ปิดไปเลยคนข้างบ้านเปิดเสียงดังมาโทรทัศน์อะ
สงสัยเนนเปิดโทรศัพท์ดัง
เออ เอาเลยเอาแล้ว โอ้ยิงไป
เริ่มค่ะ องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
เฮ้ยไอ้ลุย มึงเปิดทำรวยอะไรอ่ะ ฮะ โอ้โห เดี๋ยวหายไปทั้งตีนเดี๋ยว
ไอ้เต้เออบอกมันดู
ไม่ต้องเปิดฮะ มึงปิดเลยนะอีกทีเดี๋ยวได้เจอกูอีกทีนะ เอาเถอะ
ยังลัดถุงมหากรรมฝากหน้าคอย คุณละเด้อแม้งานแต่งคุณเลอขึ้นว่างานบุญ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยทำไมมึงรีบจบกันแท้ ไอ้ห่านี่ไม่ยุติธรรมเลย
ทำไมอ่ะ
แม่งทีกูแม่งดับปั๊บ
อ๋อก็คือมันช้าไป
มันไม่ช้าเดี๋ยวแต่มันดับเลยครับ
ไม่ต้องไม่เอา
แม่งทีมึงนานนานเอาใหม่ดูเร็วๆดู
อ่างั้นงั้นแกขึ้นมาขึ้นมา
นอนดิ
โอ้ยเสด็จพี่
ไป
ดาวหมดบ้านบ้านดงบ้านดาวหักหมดแล้ว หมดแต่ดาว
ไอ้บ้า พึ่งเขากินเกสรไม่ได้กินรองเท้า อะไรกันเนี่ย
พระเจ้าค่ะองค์หญิง
เสด็จพี่ไปไหนมันอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อตอนนี้องค์มัสวินกำลังไปหาเมียเก่า